สวัสดีครับพี่น้องอสมพี่น้องอสสที่เคารพทุกท่านครับ มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเงินค่าตอบแทนโควิดและเงินค่าป่วยการนะครับว่า ในปีหน้าปีหกสี่ยังจะได้รับเงินตรงนี้อีกไหมนะครับ อย่างเช่นเดือนธันวาคมนะครับพี่น้องอสมอสสได้รับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทแบ่งเป็นสองอย่างใช่ไหมครับอย่างแรกคือเงินค่าป่วยการซึ่งกรมบัญชีกลางเนี่ยได้โอนให้ท่านแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมหกสาม คนละ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ ส่วนเงินค่าตอบแทนโควิดท่านได้รับวันที่สิบแปดธันวา คนละห้าร้อยบาททีนี้ท่านก็ถามต่อไปว่าเอาแล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับ เงินในปีหกสี่จะยังได้รับแบบนี้อีกไหม ถ้าย้อนไปดูเกี่ยวกับเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีที่บอกว่าจะให้ของขวัญแก่ประชาชนหลายกลุ่มได้รับไม่ว่าเป็นโครงการคนละครึ่งนะครับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับหนึ่งในนี้เนี่ยมีเรื่องของอสมอยู่ด้วยอสมอสสอยู่อยู่ในนี้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่า ข่าวสารเนี่ยได้รับการยืนยันจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่าจะยังจ่ายเงินค่าตอบแทนโควิดให้กับพี่น้องอสมพี่น้องอสสอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่แยกเป็นสามเดือนนะเดือนละห้าร้อยบาทเหมือนกับที่เราเคยได้รับช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าตามข่าวนะครับเขาจะจ่ายให้ท่านอีกอย่างน้อยๆเนี่ยอีกสามเดือนก็คือมกรา กุมภามีนาแต่กรมบัญชีกลางบอกว่าถ้าจะจ่ายเงินก้อนนี้เนี่ยต้องทำงานก่อนถึงได้รับเงิน เพราะฉะนั้นปฏิทินการจ่ายมันก็เหมือนกับว่ามกราคมท่านก็จะได้รับสิบแปดกุมภาห้าร้อยบาท กุมภาพันธ์ท่านก็จะได้รับวันที่สิบแปดมีนาห้าร้อยบาท มีนาคมท่านก็จะรับวันที่สิบแปดเมษายนอีกห้าร้อยบาทคำถามคือจะรับอีก นานไหม ตอบ ตอบเป็นเวลาตรงๆไม่ได้ แต่สามารถตอบได้จากคำยืนยันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่าจะจ่ายจนกว่าจะสามารถนะครับควบคุมสถานการณ์โควิดได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังจ่ายอยู่นะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิดณปัจจุบันยังถือว่ายังไม่สามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นถ้าจะฟันธงให้เลยเนี่ยก็คือว่ามกราคมกุมภาพันธ์มีนาได้แน่นอนแต่หลังจากนั้นก็ต้องดูนะครับมติคณะรัฐมนตรีและต้องดูสถานการณ์โควิดควบคู่กันไปท่านก็ต้องติดตามข่าวสารนะครับและผมก็จะพยายามอัปเดตข้อมูลให้ท่านสรุปคือว่าค่าตอบแทนโควิดและค่าป่วยการที่ท่านถามเข้ามาเนี่ยก็ยังยืนยันว่า หนึ่ง พันห้าร้อย หนึ่งพัน คือค่าป่วยการ ห้าร้อย คือค่าตอบแทนโควิดยังจะคงได้รับอีกนะครับที่แน่ๆคือมกราคมกุมภามีนาของปีหกสี่นะครับข่าวสารปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะส่วนถ้ามีความคืบหน้าหรือมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรผมก็จะนำเสนอข้อมูลให้ท่านทราบต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันขอบคุณด้วยนะครับทุกคนที่กรุณานะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณมากนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ